ตอนนี้เรามาถึงธาตุพนมแล้วครับ เราจะมาไหว้พระธาตุพนมกัน โอ้โคตรสวยเลยพระธาตุพนมโคตรใหญ่เลย ปาดปาดปาด งามคักงามเนี่ย คุณน่ะ งามงาม งามดีว่ะ งามไม่ดีว่ะธาตุพนม พระเจ้ายืนถ่ายรูป คนเยอะเลย หาซื้อลอตเตอรี่ครับ ซื้อดอกไม้ก่อน
เอาดอกบัวนี่ลูกมันจะบัวแดงๆบุ๋มเอาดอกบัว
เอาดอกดาวเรืองเป็นยัง
อืมมันนี่
บัวกับดาวเรืองนี่ ซื้อดอกไม้นะครับ ไปไหว้
นั่นแหละแพงเนี่ย
สักบาท
ใช่ปะ
หยอด
เฮ้ยหยอดแล้ว
มาตู้
อ๋อหยอดตู้นะครับ
ใส่ไปแล้วสี่สิบ
ดาวเรืองมีบัวนั่นแหละเออ เอานั่นแหละ มีบัวเอาแบบนี้ ทางเข้านะครับ ธาตุพนม ไป เข้าในก่อน เข้ามาข้างในพระธาตุพนมนะครับ <coughs> สักครั้ง มาสักครั้ง ดูนะครับธาตุพนม คนก็เยอะอยู่นะฮะ
ถ้าเป็นผ้ารวมก็ต้องรอให้เต็มพื้นเต็มแผ่น ผ้าก็ยาวประมาณห้า ห้าสิบสี่
งามนะวะ ห้อนแล้ว
รอให้เต็มพื้นเต็มแผ่นลง
งามคักงามแน่นะ โคตรสวยเลย
ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกัน
ไป
ไปลืม
ตามศรัทธาตามกำลังทรัพย์ ถวายค่าน้ำถวายค่าไฟ
ถอดรองเท้าก่อนเอาถอดเลยนี่
ภัตตาหารเช้าเพล
เฮ้ย เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน
เปล่ายางอะไรเลย
มันห่อนมันเลย
อากาศร้อนเข้ามาหลบแดดก่อนตรงนี้ครับผม
คนเยอะแยะ
เต็นท์มี ฉนวนกันความร้อนนะเต็นท์เต็นท์ตัวนี้มีมีฉนวนกันความร้อน
มางามครับงามเลย ไปพระเนาะไอ้โอ้องค์นี้งามงาม
แล้วก็มีพัดลมระบายอากาศให้ท่าน
โคตรสุดยอดเลย
ก็พยายามที่จะ ปรับให้เข้ากับสถานการณ์อากาศที่มันร้อืนๆ
อ ม อ่าเดี๋ยว
บางทีก็จะมีโรงทานด้วย
สวยเลย
ทำบุญเป็นโรงทานน้ำดื่มสำคัญนะอากาศร้อนๆน้ำขวดเดียวเนี่ยอาจจะช่วยชีวิตคนคนหนึ่ง
ใหญ่ขนาดเลยป่ะ
ล้อมรอบสามรอบหมู่บ้าน
ขยับเข้ามาได้เลย
เดินก่อนก็ได้
บางท่านมาไหว้พระธาตุแล้ว
เดินแล้วก็
ถ้าเข้าไปยืนไม่ไหว
อืม
ก็นั่งรออยู่จุดนี้ก็ได้ เป็นจุดที่
เอา
สังเกตเห็นง่าย
เดินก่อนหมอแตง
จะได้ไม่หลงทาง
เดินนำเป็นบ่
มาไหว้พระธาตุพนมมาคืออยู่ในเต็นท์เราทำบุญ มีจุดประจำเอง
ถ่ายวิดีโอไปเลยนี่
ไม่สบาย
โอ้สูงงามครับงามเลย พระธาตุนี่มันงามเลย สุดยอดเลย ครั้งหนึ่งในชีวิต เนี่ย งามครับงามเลย บาดฝนสิตกหรือเปล่า ยังจากสามรอบ เบิ่งข้างหน้างามครับ ให้เดินอ้อมสามรอบนะครับ